งานขายแรงคืองานถนัดกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้มาส่งงานโตโยต้าวีโก้คันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามา ต้องการจะให้ใส่แก้ล้อเดินหน้ากับลูกยางกันกระแทกโหลดเตี้ยอ่ะลูกค้ามีของมาอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ขอแค่มีงานมาให้ทำรับหมดจ้าว่าจะมาซื้อที่ร้านหรือจะซื้อมาให้ใส่ได้หมดจ้าไม่มีปัญหาเลย โอเคมาถึงแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ขึ้นแม่แรงถอดล้อแล้วก็ทำการถอดแป้นแหนบออกค่ะ เพื่ออะไรเพื่อจะเอาทางเพื่อจะทำการเอาแก้เพลาแก้ล้อเดินหน้าแล้วก็ลูกยางกันกระแทกโหลดเตี้ยนี่จะแกะออกมาเลยค่ะวันนี้ลมดีมากคุณขาเมื่อสักครู่นี้โทรศัพท์ตายเกือบจะหล่นลงเลยค่ะเลยทำหน้าตาตกใจรีบวิ่งไปหยิบกันเลยเดี๋ยวหน้าจอแตกอีกโอเคค่ะเสร็จแล้วยกเพลาขึ้นค่ะ เพื่อจะเอา ตัวแก้ล้อเดินหน้าเนาะไว้ใต้ก้อนโหลดจ้าเพื่อจะดึงเพลา มันถอยหลังมาจ้าเสร็จแล้วก็ใส่แป้นเข้าไปเหมือนเดิมค่ะดูระยะสาแหลกลูกค้าพอก็ไม่ใช่ปัญหาในการจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มก็มีแต่เสียแต่ค่าแรงอย่างเดียวจ้า โอเคขันด้วยมือบล็อกไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวก็จะต่อด้วยบล็อกลมกันเลยค่ะนี่จ้าอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่โช้คเลยค่ะเสร็จจากนั้นเราก็มาทำการเอาล้อใส่ขึ้นไปเลยค่ะโอเคเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วจ้างานขายแรงเป็นงานถนัดสำหรับคันนี้เสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง600 บาทเท่านั้นมีของมาก็เสียแต่ค่าแรงจ้า นี่ค่ะโอเคอัดบล็อกลมให้แน่นเลยค่ะ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอาช่างขึ้นแม่แรงลงจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวเตรียมวัดปอนส่งงานให้ลูกค้าค่ะ โอเควัดปอนให้เลยวันนี้เพื่อนบาสมาค่ะเพื่อนบาสมาช่วย มานั่งโตตีทำงานที่ร้านค่ะก็ใช้งานเลยค่ะมาแล้วอย่าให้ว่างค่ะวัดปอนเรียบร้อยสองข้างเตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน